ขอความสุขความเจริญความปลอดโปร่งเยือกเย็นสบายใจ จงบังเกิดมีกับท่านผู้ฟังทุกๆท่าน รายการปัดฝุ่นพุทธศาสตร์ในครั้งนี้ ได้นำถ้อยคำตรัสของพระผู้มีพระภาคเจ้า มาอ่านให้ท่านทั้งหลายฟัง สำหรับเป็นพุทธานุสติ และสำหรับจะเป็นความใกล้ชิดกับหลักธรรมในพุทธศาสนาให้ยิ่งขึ้นไป หวังว่าท่านทั้งหลายจะได้รับสาระประโยชน์และความเพลิดเพลินในธรรม ไม่มากก็น้อย ภิกษุทั้งหลาย พรหมจรรย์นี้ เราประพฤติมิใช่เพื่อหลอกลวงคนให้นับถือ มิใช่ประพฤติเพื่อเรียกคนมาเป็นบริวาร มิใช่เพื่ออานิสงส์เป็นลาภสักการะ และเสียงสรรเสริญ มิใช่เพื่ออานิสงส์จะได้เป็นเจ้าลัทธิหรือเพื่อค้านลัทธิอื่นใดให้ล้มไป และมิใช่เพื่อให้มหาชนเข้าใจว่าเราได้เป็นผู้วิเศษอย่างนั้นอย่างนี้ก็หามิได้ ภิกษุทั้งหลายที่แท้ พรหมจรรย์นี้เราประพฤติเพื่อสำรวมเพื่อละเพื่อคลายกำหนัดเพื่อดับทุกข์สนิท ภิกษุทั้งหลาย พรหมจรรย์นี้ มิใช่มีลาภสักการะและเสียงสรรเสริญเป็นอานิสงส์ พรหมจรรย์นี้มิใช่มีความถึงพร้อมแห่งศีลเป็นอานิสงส์ พรหมจรรย์นี้มิใช่มีความถึงพร้อมแห่งสมาธิเป็นอานิสงส์ พรหมจรรย์นี้มิใช่มีความถึงพร้อมแห่งญาณทัศนะเป็นอานิสงส์ ภิกษุทั้งหลายก็เจโตวิมุตติอันไม่กำเริบอันใดมีอยู่ พรหมจรรย์นี้ มีเจโตวิมุตตินั้นนั่นแหละเป็นประโยชน์ที่มุ่งหมาย เจโตวิมุตตินั่นแหละเป็นแก่นสาร เป็นผลสุดท้ายของพรหมจรรย์ ภิกษุทั้งหลาย ทั้งที่เรามีถ้อยคำอย่างนี้ มีการกล่าวอย่างนี้ สมณะและพราหมณ์บางพวก ยังกล่าวตู่เราด้วยคำเท็จเปล่าๆปลี้ๆ ไม่มีจริงเป็นจริงว่า พระสมณโคดม ซึ่งเป็นคนจูงคนให้เดินผิดทางไปสู่ความฉิบหาย ย่อมบัญญัติลัทธิความสูญเปล่า ความวินาศ ความไม่มีของสัตว์คนตัวตนเราเขาขึ้นสั่งสอนดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย สมณะและพราหมณ์บางพวกเหล่านั้น กล่าวตู่เราด้วยคำเท็จเปล่าๆปลี้ๆไม่มีจริงเป็นจริง โดยประการที่เรามิได้กล่าว หรือจะกล่าวอย่างนั้นก็หามิได้ ภิกษุทั้งหลาย ในกาลก่อนก็ตาม ในบัดนี้ก็ตาม เราบัญญัติขึ้นสอนแต่เรื่องความทุกข์ และความดับสนิทไม่มีเหลือของความทุกข์เท่านั้น ภิกษุทั้งหลาย ในการกล่าวแต่เรื่องความทุกข์ และความดับสนิทของความทุกข์เช่นนี้ แม้จะมีใครมาด่าว่าถากถาง กระทบกระเทียบเสียดสี ตถาคตก็ไม่มีความโกรธแค้นขุ่นเคือง เดือดร้อนใจ เพราะเหตุนั้นแต่ประการใด ภิกษุทั้งหลาย ในเรื่องเดียวกันนั่นเอง แม้จะมีใครมาสักการะเคารพสรรเสริญบูชา ตถาคตก็ไม่มีความรู้สึกเพลิดเพลินชื่นชม หรือเคลิ้มใจไปตาม ถ้ามีใครมาสักการะเคารพสรรเสริญบูชา ตถาคตย่อมมีความคิดอย่างนี้ว่า ก่อนหน้านี้เรามีความรู้สึกตัวทั่วถึงอย่างไร บัดนี้เราก็ต้องทำความรู้สึกตัวทั่วถึงอย่างนั้น ดังนี้ อภยราชกุมารได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ กษัตริย์บัณฑิตบ้าง พราหมณ์บัณฑิตบ้าง คหบดีบัณฑิตบ้าง สมณะบัณฑิตบ้าง ย่อมผูกปัญหาขึ้นแล้วนำมาทูลถามพระองค์ คำตอบของปัญหาเหล่านั้น พระองค์ได้คิดไว้ในพระทัยก่อนว่า ถ้าเขาถามเราอย่างนี้ เราจะตอบอย่างนี้ ดังนี้หรือ หรือว่าคำตอบนั้นๆ ปรากฏแจ่มแจ้งแก่พระองค์ในขณะที่ถูกถามนั่นเล่า พระเจ้าข้า ราชกุมาร ในเรื่องนี้ เราขอถามกลับต่อท่านก่อน ท่านเห็นว่าควรตอบอย่างใดก็จงตอบอย่างนั้น ราชกุมาร เราถามท่านว่า ท่านมีความเข้าใจรอบรู้ในส่วนประกอบต่างๆของรถหรือ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระเจ้าข้า ข้าพระองค์มีความเข้าใจรอบรู้อยู่ ราชกุมาร แล้วท่านคิดอย่างไร เมื่อมีใครเข้าไปถามท่านว่า ส่วนประกอบของรถส่วนนี้เรียกว่าอะไรดังนี้ ท่านต้องคิดล่วงหน้าไว้ก่อนว่า ถ้าเขาถามอย่างนี้ ก็จะตอบอย่างนี้หรือ หรือว่าคำตอบย่อมปรากฏแจ่มแจ้งแก่ท่านในขณะที่ถูกถามนั้น ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์เป็นนักเล่นรถ รอบรู้เชี่ยวชาญในเรื่องส่วนประกอบของรถ ข้าพระองค์เข้าใจแจ่มแจ้งในส่วนประกอบของรถทุกชิ้นทุกอัน คำตอบนั้นๆ ย่อมปรากฏแจ่มแจ้งแก่ข้าพระองค์ในขณะนั้นเอง ไม่ต้องคิดไว้ก่อนเลย ราชกุมาร ฉันใดก็ฉันนั้น ที่กษัตริย์บัณฑิตบ้าง พราหมณ์บัณฑิตบ้าง คหบดีบัณฑิตบ้าง สมณะบัณฑิตบ้าง ผูกปัญหาขึ้นแล้วมาถามเรา คำตอบย่อมปรากฏแจ่มแจ้งแก่เราในขณะที่ถูกถามนั่นเอง เพราะเหตุไรเล่า ราชกุมาร เพราะเหตุว่า ธรรมธาตุนั้นเป็นสิ่งที่ตถาคตแทงตลอดเฉพาะด้วยดีแล้ว เพราะความเป็นผู้แทงตลอดเฉพาะด้วยดีต่อธรรมธาตุนั่นเอง คำตอบจึงปรากฏแจ่มแจ้งแก่ตถาคตในขณะนั้น ภิกษุทั้งหลาย เมื่อมนุษย์ทั้งหลายมีอายุยืดยาวออกถึง แปดหมื่น ปี พระผู้มีพระภาคนามว่า เมตเตยะ จักบังเกิดขึ้นในโลก เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้ชอบเอง สมบูรณ์ด้วยวิชาและจรณะ ดำเนินไปดี รู้แจ้งโลก เป็นผู้ฝึกบุรุษที่ควรฝึก ไม่มีใครยิ่งไปกว่า เป็นผู้เบิกบาน จำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์เช่นเดียวกับเราในบัดนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าเมตเตยะนั้น จักทำให้แจ้งซึ่งโลกนี้ พร้อมทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก หมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ เทวดาพร้อมทั้งมนุษย์ ด้วยพระปัญญาอันยิ่งเอง แล้วประกาศให้ผู้อื่นรู้ด้วย เช่นเดียวกับเราในบัดนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าเมตเตยะนั้น จักแสดงธรรมไพเราะในเบื้องต้น ท่ามกลาง เบื้องปลาย จักประกาศพรหมจรรย์ พร้อมทั้งอรรถะ พยัญชนะ บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง เช่นเดียวกับเราในบัดนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าเมตเตยะนั้น จักบริหารภิกษุสงฆ์จำนวนพันเป็นอเนก เช่นเดียวกับเราในบัดนี้ บริหารภิกษุสงฆ์จำนวนร้อยเป็นอเนกอยู่ อุทายิ ในธรรมวินัยนี้ เหล่าโมฆบุรุษบางพวก เมื่อเรากล่าวอยู่ว่า พวกท่านจงละความชั่วอันนี้เสีย ก็กล่าวอย่างนี้ว่า ทำไมกับความชั่วชนิดนี้ ซึ่งเป็นของเล็กน้อยต่ำต้อย พระสมณะนี้ขูดเกลาเกินไปแล้วละ ดังนี้โมฆะบุรุษเหล่านั้นไม่ละความชั่วนั้นด้วย และทั้งตั้งไว้ซึ่งความเคียดแค้นในเราด้วย ในภิกษุทั้งหลายผู้ใคร่ต่อสิกขาด้วย อุทายิ ความชั่วอันนั้นของโมฆะบุรุษเหล่านั้น ย่อมเป็นเครื่องผูกรัดที่มีกำลังมั่นคง เหนียวแน่น ไม่รู้จักผุเปื่อยเป็นเหมือนท่อนไม้แก่นแข็งฉะนั้น อุทายิ ส่วนว่ากุลบุตรบางพวกในธรรมวินัยนี้ เมื่อเรากล่าวอยู่ว่า พวกท่านจงละความชั่วอันนี้เสีย ก็กล่าวอย่างนี้ว่าทำไมจะต้องให้ว่ากล่าวด้วยความชั่วชนิดนี้ ซึ่งเป็นของเล็กน้อยต่ำต้อย ซึ่งพระผู้มีพระภาคของพวกเรากล่าวการละกล่าวการสลัดคืนไว้แล้วด้วยเล่าดังนี้ กุลบุตรเหล่านั้นก็ละความชั่วนั้นเสีย และทั้งไม่ตั้งไว้ซึ่งความเคียดแค้นในเราด้วย ในภิกษุทั้งหลายผู้ใคร่ต่อสิกขาด้วย กุลบุตรเหล่านั้นละความชั่วนั้นแล้ว เป็นผู้ขนขวายน้อย มีขนตกราบ มีชีวิตอยู่ด้วยของที่ผู้อื่นให้ มีจิตเหมือนเนื้อ อุทายิ ความชั่วอันนั้นของกุลบุตรเหล่านั้น ย่อมเป็นเครื่องผูกรัดที่ไม่มีกำลัง หย่อนกำลัง ผุเปื่อย ไม่มีแก่นแข็ง ฉะนั้น ปุกุสะ คราวหนึ่งเราอยู่ที่โรงกระเดื่องเมืองอาตุมา คราวนั้นกำลังฝนตก กำลังสายฟ้าคะนองอยู่ ฟ้าผ่าลงในที่ไม่ไกลจากโรงกระเดื่อง ถูกชาวนาสองคนพี่น้อง และวัวลากเข็นสี่ตัว ปุกุสะ ชาวเมืองอาตุมาพากันออกมาสู่ที่ที่สองพี่น้องและวัวทั้งสี่ถูกฟ้าผ่านั้น เขากำลังชุลมุนกันอยู่อย่างนั้น เราออกจากโรงกระเดื่องแล้วจงกรมอยู่ในที่กลางแจ้งไม่ไกลจากโรง บุรุษผู้หนึ่งออกมาจากหมู่ชนเข้าไปหาเรา อภิวาทแล้วยืนอยู่ ปุกุสะ เราถามบุรุษผู้ยืนอยู่แล้วนั้นว่า หมู่ชนนั้นจับกลุ่มกันทำไม เขาตอบเราว่า ท่านผู้เจริญ เมื่อฝนตกฟ้าคะนองอยู่ ฟ้าผ่าลงในที่ไม่ไกลจากโรงกระเดื่อง ถูกชาวนาสองพี่น้องและวัวลากเข็นสี่ตัว ชาวเมืองพากันมาประชุมแล้วในที่นั้น ท่านผู้เจริญ ก็ท่านอยู่เสียที่ไหนเล่า เราอยู่ในโรงกระเดื่องนี้นี่เอง ท่านผู้เจริญ ท่านไม่ได้ยินหรือ เราไม่ได้ยินเลยท่าน ท่านหลับเสียหรือท่านผู้เจริญ เราไม่ได้หลับเลยท่าน ท่านมีสัญญาคือมีความรู้สึกอยู่หรือ ถูกแล้วท่าน เขาได้กล่าวสืบไปว่า ท่านผู้เจริญ ท่านเป็นผู้มีสัญญาตื่นอยู่ เมื่อฝนกำลังตก ฟ้าคะนอง ฟ้าผ่าลงมา ท่านไม่ได้เห็น และทั้งไม่ได้ยินดังนั้นหรือ ถูกแล้วท่าน ปุกุสะ ลำดับนั้น บุรุษนั้นมีความคิดว่า น่าอัศจรรย์จริง ไม่เคยมีเลย ท่านผู้เจริญเอ๋ย พวกบรรพชิตนี้ย่อมอยู่ด้วยวิหารธรรมอันสงบระงับจริงๆ คือท่านก็เป็นผู้มีสัญญาอยู่ ตื่นอยู่ เมื่อฝนกำลังตก ฟ้าคะนอง ฟ้าผ่าอยู่ ท่านจักไม่เห็น และจักไม่ได้ยินเลย ดังนี้แล้ว ได้ประกาศความเลื่อมใสอย่างสูงในเรา กระทำประทักษิณหลีกไปแล้ว พระโคดมผู้เจริญ พระโคดมยังจำการนอนหลับกลางวันได้อยู่หรือ สัจจกะทูลถาม อคิเวสนะ เรายังจำได้อยู่ ในเดือนสุดท้ายของฤดูร้อน กลับจากบิณฑบาตในเวลาหลังอาหารแล้ว ให้ปูสังกติเป็นสี่ชั้น เรามีสติสัมปชัญญะอย่างลงสู่ความหลับโดยตะแคงข้างขวา พระโคดมผู้เจริญข้อนี้แหละ สมณะและพราหมณ์ทั้งหลายบางพวก เขากล่าวว่า พระสมณะโคดมหลับ เพราะการเป็นอยู่ด้วยความหลง อคิเวสนะ คนเราจะชื่อว่าเป็นคนหลงหรือไม่หลง เพราะเหตุเพียงเท่านี้ก็หาไม่ แต่ว่า จะเป็นคนหลงหรือไม่หลงโดยเหตุใดนั้น ท่านจงกำหนดในใจให้ดี เราจะกล่าวให้ฟัง อคิเวสนะ อาสวะเหล่าใดที่ทำผู้นั้นให้เศร้าหมองพร้อม เป็นไปเพื่อความเกิดอีก ประกอบด้วยความทุรนทุราย มีทุกข์เป็นผล ทำให้มีชาติชรามรณะอีกสืบไป เมื่อผู้ใดละมันไม่ได้ เรากล่าวว่าผู้นั้นเป็นคนหลง เมื่อผู้ใดละได้ขาด เรากล่าวว่าผู้นั้นเป็นคนไม่หลง เพราะว่าจะเป็นผู้ไม่หลงได้ ก็เพราะการละอาสวะได้ขาด อคิเวสนะ อาสวะทั้งหลายเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ตถาคตละได้ขาดแล้ว ถอนขึ้นได้กระทั่งราก ทำให้เป็นเหมือนตาลไม่มีวัตถุ ไม่ให้มีไม่ให้เกิดได้อีกต่อไป ดุจว่าต้นตาลถูกตัดที่คอแห่งต้นแล้ว ไม่อาจงอกได้สืบไป ฉันใดก็ฉันนั้น ภิกษุทั้งหลายเมื่อคืนนี้ ราตรีล่วงไปมากแล้ว เทวบุตรชื่อโรหิตัสสะ มีวรรณะอย่างยิ่ง ส่องเชตวันทั้งสิ้นให้สว่างอยู่ ได้เข้ามาหาเราถึงที่อาศัย ไหว้เราแล้วยืนอยู่ณที่ข้างหนึ่ง ได้กล่าวกับเราว่า พระองค์ในที่สุดโลกแห่งใด ซึ่งสัตว์จะไม่เกิดไม่แก่ไม่ตาย ไม่จุติไม่อุบัตินั้น ใครๆอาจเพื่อจะรู้จะเห็น จะถึงที่สุดโลกแห่งนั้นด้วยการไปได้หรือไม่ ภิกษุทั้งหลาย เทวบุตรกล่าวอย่างนี้แล้ว เราได้ตอบว่า แน่เธอ ที่สุดโลก ซึ่งสัตว์จะไม่เกิด ไม่แก่ ไม่ตาย ไม่จุติ ไม่อุบัตินั้น เรากล่าวว่า ใครๆ ไม่อาจรู้ ไม่อาจเห็น ไม่อาจถึงที่สุดโลกนั้น ด้วยการไปได้เลยภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวดังนี้แล้ว เทวบุตรนั้นได้กล่าวสืบไปว่า พระองค์อัศจรรย์จริง ไม่เคยมีเลย คือคำที่พระองค์ตรัสนี้ ข้าแต่พระองค์ ในกาลก่อน ข้าพระองค์เป็นฤาษี ชื่อโรหิตัสสะ ผู้โพชบุตรมีฤทธิ์ไปได้โดยอากาศ ความรวดเร็วของข้าพระองค์ เช่นเดียวกับลูกธนูของอาจารย์ ผู้คล่องแคล่วลือชาในการยิงธนูขนาดหนัก สามารถยิงถูกขนทรายได้ในระยะอุสุภะหนึ่ง ที่ยิงตลอดเงาแห่งตาลโดยขวาง ด้วยลูกศรอันเบาปลิวฉะนั้น การก้าวเท้าของข้าพระองค์ ก้าวหนึ่งมีระยะไกลประมาณเท่าจากสมุทรฟากตะวันออกถึงสมุทรฟากตะวันตก ข้าแต่พระองค์ เมื่อประกอบด้วยความรวดเร็ว และการก้าวไกลถึงเช่นนี้ ข้าพระองค์เกิดความปรารถนาว่า เราจะถึงที่สุดโลกด้วยการไปให้จงได้ ข้าพระองค์จึงงดการบริโภค การดื่ม การเคี้ยว การลิ้ม งดการถ่ายอุจจาระปัสสาวะ งดการหลับ อันเป็นเครื่องบรรเทาความเหน็ดเหนื่อยเสีย มีอายุมีชีวิตร้อยปี ก็เดินทางทั้งร้อยปี ยังไม่ถึงที่สุดแห่งโลกเลย ได้ตายเสียในระหว่าง ข้าแต่พระองค์ อัศจรรย์จริงไม่เคยมีเลย คือคำที่พระองค์ตรัสว่า เรากล่าวว่าใครๆไม่อาจรู้อาจเห็น อาจถึงที่สุดโลกด้วยการไปได้เลย ดังนี้ภิกษุทั้งหลาย เราได้กล่าวกะเทวบุตรนั้นว่า แน่เธอ ที่สุดโลกแห่งใด อันสัตว์ไม่เกิด ไม่แก่ ไม่ตาย ไม่จุติ ไม่อุบัติ เราไม่กล่าวการรู้ การเห็น การถึงที่สุดโลกนั้น เพราะการไป แน่เธอ เรายังไม่ถึงที่สุดแห่งโลกแล้วก็จะยังไม่กล่าวการกระทำที่สุดแห่งทุกข์ แน่เธอ ในร่างกายที่ยาววาหนึ่ง ซึ่งประกอบด้วยสัญญาและใจนี้ เราได้บัญญัติโลก เหตุเกิดของโลก ความดับไม่มีเหลือของโลก และทางให้ถึงความดับไม่มีเหลือของโลกไว้ ดังนี้สำหรับวันนี้รายการปัดฝุ่นพุทธศาสตร์ก็ยุติเนื้อความแห่งธรรมะที่ได้คัดสรรมาอ่านให้ท่านทั้งหลายฟังกันไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขความเจริญความปลอดโปร่งเยือกเย็นสบายใจจงบังเกิดมีกับท่านผู้ฟังทุกๆท่าน เจริญพร